ตอนนี้พี่เสือก็เสร็จภารกิจจากการถอนหญ้าช่วงเช้ากับแม่บุญถิ่นแล้วนะครับผม นะฮะ เนื้อตัวก็ <laughs> นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เลอะเทอะมอมแมมไปหมดเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวจะไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะครับ ดูสภาพนะฮะ <laughs> เหนื่อยมาก หิวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปทานข้าวเช้าก่อนเนาะนะครับ ขอบคุณ FC ที่ช่วยรับชมคลิป ดูโฆษณานะ แล้วก็อยู่ในช่องอย่างน้อย 3 นาทีให้กำลังใจนะครับ อ้าว นึกว่าใครนะครับ สุดหล่อของพี่เสือนี่เอง โดนเสียแล้ว โดนล่ามเสียแล้ว เพราะหนูดื้อครับ เพราะหนูดื้อ หนูก็เลยโดนล่ามเสียแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ ฮะ <laughs> เจ้าดื้อของพี่เสือ หิวยัง หนูกินข้าวยังเช้านี้ ใครให้กินข้าวแล้ว หืม ดูอ้อน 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 จะให้พี่เสือปล่อย มาอ้อนนะฮะ มาอ้อน <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ หนูชอบไล่งับมอเตอร์ไซค์เข้าไปนา <laughs> เอ้ย <laughs> เหนื่อย นวดให้หน่อยแล้ว นวดให้พี่เสือหน่อยแล้ว เมื่อยแขน นวดแขนให้หน่อยแล้ว นวดแขนให้หน่อยแล้ว นวด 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 นวดยังไงเนาะ นวด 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 เออ นวด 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 นวดหน่อย นวดหน่อย นวดให้ นวดให้แขนเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้น ให้นวด <laughs> โอ้ย พี่เสือให้นวด นวดแขนเนี่ย แล้ว นวดแขน เมื่อยแขน ถอนหญ้ามา <laughs> โอ้ย ให้นวดก็นวดไม่ให้ ไม่ได้เนาะ ตอนนี้เราก็นอนเล่นกันอยู่ตรงนะ หลังบ้านเนาะนะครับ พี่เสือรักนิกกี้ นิกกี้รักเสือไหม ฮะ นิกกี้รักเสือไหม นิกกี้รักเสือไหม รักใช่ไหม รักใช่ไหม รักมากแค่ไหน ทำมือให้ดูหน่อยสิ ทำมือให้ดูหน่อยว่ารักพี่เสือแค่ไหน รู้ไหมว่าไปมุกดาหาร 3 วัน แล้วก็ไปสกลอีก 1 วันน่ะ พี่เสือคิดถึงพี่นิกมากเลย รู้ไหม พี่เสือต้องเปิดคลิปพี่นิกมุดท่ออ่ะ น่ะ พี่เสือต้องเปิดคลิปพี่นิกมุดท่อดูเวลาคิดถึงพี่นิกมากๆ อ่ะ หืม พี่นิกน่ารัก พี่นิกมีเสน่ห์ พี่นิกหล่อ พี่นิกฉลาด พี่นิกเก่ง โอ้โห พี่นิกเนี่ยเป็นสุนัขที่สุดยอดแล้ว เนาะ พี่นิกอาจจะดื้อบ้างนะครับ พี่นิกอาจจะซนบ้าง พี่นิกอาจจะป่วนบ้างนะ แต่พี่นิกก็น่ารัก เห็นไหม หืม <laughs> เป็นไงบ้าง หืม พี่เสือมาอยู่ 4 วัน มีคนให้ข้าวกินทุกวันไหม กินอิ่มนอนหลับดีใช่ไหม ตอนนี้ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์นะ ชาวบ้านที่เขาไปที่นาเขาเนาะทุกคนนะครับ คือเวลาเนี้ยนะฮะ ช่วงสักประมาณก่อน 9 โมงนะ ก็จะมีรถนะ มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่เขาไปนานะ คือที่นาคุณลุงนะ จะมีทางผ่านไปนาของชาวบ้านอีกหลายเจ้าหลายไร่เนาะนะครับ ทั้งไปสวนยาง ทั้งไปนาเขา แล้วก็ไปอะไรนะ เขาปลูกอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ ยูคาเนาะนะครับ เขาก็